วันที่ หก พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นผู้แทนเข้ารับโล่รางวัลพระปกเกล้า ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความเป็นเลิศ ด้านการเสริมสร้างเครือข่ายรัฐ เอกชน และประชาสังคม จากศาสตราจารย์วุฒิสาร ตันชัย เลขาธิการสถาบันพระปกเกล้า ณ ศูนย์ประชุมสหประชาชาติ กรุงเทพมหานคร และสมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ เข้าร่วมพิธีมอบรางวัลในครั้งนี้